การที่เราจะซื้อรถต่างถิ่น หรือว่าซื้อรถต่างมือโดยที่เราไม่ทราบประวัติผู้ขายมาก่อน มันก็ต้องลุ้นๆกันหน่อยนะคะ การเลือกซื้อรถ used car นะคะ แน่นอนว่าคุณภาพกับราคาก็เป็นสิ่งที่มาคู่กันนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณเลือกซื้อรถที่ราคาถูกแบบมือต่อมือกับผู้จำหน่ายรถที่คุณไม่เคยรู้จักเลย อันเนี้ยมันก็จะเป็นความกังวลอย่างหนึ่งถ้าคุณซื้อรถคันนั้นไปแล้ว สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ความสบายใจก็อาจจะลดลงนะคะ แล้วก็เกิดเป็นความกังวลแทนหลังจากที่เราได้รถคันนั้นไปใช้แล้ว อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าหากคุณเลือกซื้อกับแหล่งที่เป็นเต็นท์รถที่ไม่มีประสบการณ์ หรือว่าคุณไม่ได้รู้จักเขามาก่อนเลย อันเนี้ยอย่างที่บอกก็ต้องเลือกดูให้ดีๆนะคะ ถ้าคุณเลือกซื้อรถกับผู้ที่จำหน่ายรถที่มีประสบการณ์ มีที่ตั้งชัดเจน อันนี้ค่ะ แน่นอนได้เลยว่าเขาก็จะสามารถเช็คคุณภาพรถทุกอย่างประวัติต่างๆ มาให้คุณ ซึ่งอันนี้มันก็ต้องแลกกับราคาที่อาจจะสูงกว่าเดิมนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็จะทำให้คุณสบายใจ แล้วก็คุ้มค่าต่อการที่ซื้อรถคันนี้ไปใช้แน่นอนค่ะ ซึ่ง Amorn Warranty นะคะ เราตรวจเช็ครถทุกคันและมั่นใจได้เลยค่ะว่าเรามี warranty ให้และสามารถเข้าซ่อมศูนย์ Benz และ BMW ได้ทั่วประเทศนะคะ มั่นใจได้เลยว่าคุณภาพรถของ Amorn Warranty มีคุณภาพแล้วก็สมบูรณ์แบบทุกคันแน่นอนค่ะ